ครับสวัสดีครับก็มาพบกันในหวยฮานอยนะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ครับเรามาดูกันฮานอยวันที่12นะครับ ฮานอยวันที่12นะครับ ในชุดที่1ฮานอยมัดรวมนะครับ ก็จะเด่น5นะครับ เจาะก็จะมี51 53 54และก็55นะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับก็จะเด่น0นะครับ ตัวเจาะก็จะมี01 05และก็09นะครับ นะครับเราก็ดูผลของวันที่11มั่งนะครับที่ผ่านมานะครับวันที่11ในฮานอยมัดรวมชุดที่1นะครับก็จะเด่น0นะครับ เมื่อวานเน้น01 03 04นะครับฟัน04ออก03ครับโอ้โห สุดๆจริงๆนะครับ อีกแต้มหนึ่งอีกแล้วนะครับ มาออก03 30นะครับโอ้โห ตัวนี้นะครับ เสียดายเลยนะครับ แล้วฮานอยมัดคู่มิตรนะครับเด่น4นะครับเน้น41 42อ๋อตัวนี้ครับ4มา4มาเป็นหลัก10นะครับโอ้ ส่วน42 41นะครับเนี่ยครับมันอยู่ข้างในแหละ ก็น่าเสียดายนะครับที่ว่า ก็ฟันจะเล่นอีกแต้มหนึ่งอีกแล้วนะครับฟัน04ออก30นะโอ้0มานะครับ เน้น 01 03แล้วก็04พอฟัน04ออก30เฉยเลยนะครับ ก็วันนั้นวันที่10วันที่10ก็เหมือนก็เช่นเดียวกันนะครับ ฟัน87ออก88อ๋อเน้น83 87 88ฟัน87ออก88นะครับโอ้ เสียดาย ฟัน วันที่9นะครับเด่น1นะครับของวันที่9ได้ผ่านมาก็เด่น1นะครับ ฟัน12นะครับออกมา13โอ้ ดูแลจี๊ดทุกทีนะครับดูแลจี๊ดนะครับ ออกวันที่8นะครับฟัน15ออก16โอ้โห สุดจี๊ด <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงนะกันนะครับ ปวดเสียนเป็นเกล้าเหมือนกันนะครับ เล่นวิ่งแต้มตลอดนะครับ เอาละครับก็ช่วงท้ายคลิปนะครับก็จะมาเน้นตัวเด่นให้นะครับ ในฮานอยมัดรวมก็เด่น5นะครับก็เน้น51นะครับ54แล้วก็55นะครับ ก็ฟัน55นะครับ ฟัน55นะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ เน้น05 09นะครับ ผมฟัน05นะครับ ขอมารอลุ้นกันนะครับผมฟัน05ว่าในชุดที่ ใน2ชุดนี้ตัวที่ฟันให้จะเข้าตรงหรือเปล่านะครับก็มารอลุ้นกันนะครับ แต่ยังไงก็อยากใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับใช้สติเพื่อจะได้มีสตางค์นะครับสวัสดีครับ